หาวหันมันยื่นสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน พี่น้องเอ้ย ได้มื้อนี้แม่นวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี่เนาะ น้องนักเฮียน ผู้สาวนักเฮียนน้อย ผู้สาวน้อยเอาลอกไม้มาให้นี่ เดี๋ยวนี้เฮ็ดเมนู 14 กุมภา ซุปลอก อันลอกมาสาแลเนาะ ลอกสาแล แต่ว่าต่างบ้านก็สิเอิ้นต่างกันฮู้นี่ ซุปลอกสาแล คักคักนะพี่น้องเอ้ย ผู้อื่นนี่ได้ลอกกุหลาบ ได้แม่นหยังโอ้ แต่ Aioaot นี่ได้อันลอก อันดอกสาแลมาซุปกินมื้อนี้นะ ซุปกินง่าย เสียงตึก เดี๋ยวนี้ Aioaot ก็ลวกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ลวก เคยกินอยู่เต้ อันนี้มัน เขาเอิ้นมันลอกสาแลซั่นเนาะ แต่ว่าต่างบ้านต่างเมืองก็สิเอิ้นต่างกันฮู้ เคยกินอยู่เต้ Aioaot ก็หากเคยกินอยู่พี้แหละ เดี๋ยวนี้ Aioaot ก็ตำอันขิงกับอันหมากเผ็ด เกลือ แป้งนัว ก็เดี๋ยวนี้อันเอาน้ำส้มแดงใส่แด่ น้ำส้มหน่อไม้ของไตลำ สูตรไตลำหั้นนะเนาะ แต่ละเฮือนก็คือสิมีหมดแหละน้ำส้มแดงตัวนี้นะ เขาว่าซุปใส่น้ำส้มแดงแซ่บที่ไหน โอ้ก็ลองเลยใส่เบิ่ง แซ่บฮู้บ่แซ่บฮู้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็ซุปเข้ากันแล้วพี่น้องเอ้ย ซิมเบิ่งแล้วแม่นเอือดแม่นเกลือแม่นส้มๆ หน่อยหนึ่งก็ฮักแซ่บ ก็ฮักไปสไตล์หนึ่งไหมพี่น้องเอ้ย นี่ อันซุปลอกหมากสาแลว่าซั่นเนาะ หมากสาแลป่า ซุปเมนู 14 กุมภาพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้ Aioaot ก็ห้างพาข้าวแล้ว ในเมนูวันที่ 14 กุมภาเนาะ ก็เมนูแบบบ้านๆ ตามภาษาบ้านนอกคอกนาหั้นแหละ มีหยังก็กินหยังหั้นแหละ ซุปลอกสาแล ซุปลอกไม้หั้นนะ นี่ก็ข้าวก่ำ เจียวมะกอก มาเด้อ เมนูหวานๆ ของคนบ้านนอกจะนี่แหละ มาเด้อ กินข้าวนำกันนะ เยอะพี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินข้าวงายนำ Aioaot นะเด้ เสียงเสียงนะ กินข้าวงาย 14 กุมภาไปเลย อาหารมื้อ 14 กุมภาเลย นักเฮียนอันเอาเบาะมาสาแลมาให้เลย เบาะไม้นักเฮียนเอามาให้เน่ ผู้สาวน้อยเอามาให้ เป็นเบาะ 14 กุมภาก็แม่นเบาะมาสาแลแล้ว มาเด้อ กินนำ Aioaot นะเด้ หลายๆ ลอกตึก เฮียนโอเด้ ไหลแล้วมาจุบกินเบาะมาสาแลเน่ 14 กุมภาก็ <laughs> เสียงตึก สาวน้อยเอามาให้แม่นเบาะไม้เฮ็ดนี่เด้ เบาะมาสาแลเนาะ มาเด้อ กินนำ Aioaot นะ อันนี้ก็ข้าวก่ำ ปีหนึ่งได้กินเตื้อหนึ่ง เบาะมาสาแลนั่น จุบใส่น้ำส้มแดง ได้เบาะไม้แล้วพี่น้องเอ้ย ได้เบาะมาสาแลมาจุบกินก็แล้วแล้ว เอาบ่เอาก็ย้าย กุหลาบยางกุหลาบเคยให้เป็นกินเป็นมากนะพี่น้องเนาะ เอาบ่มันสาแลมาจุบกินก่อน เดี๋ยวย้อนกว่าก็ เคยกินอยู่อะไรเด้ บ่แม่นมะมอนเด้อนี่นะมาสาแลมะมอนหานิดนึงมะมอนปลาหานิดนึง นี่ก็มานั่งตั้งอันหลังเฮือนนี่ ไปแดดเอา มาเจ็บไปก้อนหนึ่งมาให้หน่อยพี่น้อง พี่กายก็กินนะก็ปีนี้ก็กิน นักเรียนมาหลักเล่อยู่ น่าอายใจเนี่ย มันตาเจ็บจ้ะไอ้โหมัน อันน้ำส้มแดงใต้ลามเฮาอันสารผม คิงไอ้โฮมคิง อันไหนกินได้ก็กินไปเห็นพี่น้อง เสาร์วันกินเขาก็กิน เสาร์วันแกงกินขวากินซะน้ำมัน เสาร์วันจุบกินก็ได้ครับ หาเมาเวลาเห็นพี่น้องให้เล็กน้อยนี่14กุมภาพันธ์นี่เป็นอึดๆ ตัวเจออันวัยรุ่นเจอนั่นก็หาเมาของสาวเนาะใครตัวเฒ่าแล้วมันรู้สึกข้างแล้ว ตึกตอนนั้นเหรอเป็นปืนเป็นหน้า บ้านเขาก็กระเรื่องกระเรื่องอยู่ขอมครอบไปเจอแล้ว ครับตึก มาจางว่า จักอีว่าแต่ละผู้มักมันรสชาติมันเนี่ยมัน เฮาหยำมันจะเป็น เมือกๆอ่อนๆอยู่ เอาหันมาเยอะเนอะพี่น้องนะ ฮักแป้งกันเนอะ เมนูวันแห่งความฮักนะ วันหังละ14กุมภาเนี่ย แล้วเราก็ให้ฮักแพงกันเนอะ พอเราไปจอบสู้จอบแฟนก็ให้มันจอบซะเนอะ